Whoa.
ว้าว
What's
เจ๋งอ่ะ
going on here? Whoa!
เฮ้ยตีแน่ โอ
Ooh, pork.
้ อืม นี่เป็นเวลาอาหารแล้วครับ
It's epic meal time!
คุณ รู้ หรือไม่
What you know about cows, hater?
วัวได้อะไรจากสารอาหาร
Smart shit.
ไก่ล่ะ
Tender breast.
เจ๋งอ่ะ
And bacon strips.
กินเบคอน กินเบคอน
And bacon strips.
กินเบคอน
And bacon strips.
กินเบคอน
And bacon strips.
และกินเบคอน
And now we wait.
กินอีก เย้ เอ๊ะ ไม่
Shit.
นี่แหละ นี่แหละ อย่า Oh no ต้องอ่านคู่มือซะละอ๋อ อย่างนี้นี่เอง อย่างนี้นี่เอง นี่นี่ นี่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 โอ้ย เหนื่อยครับ เฮ้ย เหนื่อย เหนื่อย เหนื่อย
What the fuck?
นี่ไม่ได้แอมผมหรอก นี่นี่แค่นี้
El problemo.
ทำไมโง่จัง
Did you seriously just do this to me?
นี่ นายคิดจะฝังฉันจริงๆเหรอ
Yeah, well, you should have thought of that before trying to blow up my shit.
ใช่ สิถ้าฉันไม่ฝังนาย ฉันก็ตาย สิ
Oh,
เอ่อ โลกนี้ไม่มีวันตายนะ
I'm sorry.
Well, you're staying put till morning.
งั้นก็ฉันจะฝังนายอยู่ดีอะ
Good night, Creeper.
ลาก่อนคิปเปอร์
Good night, Master.
ฝันดีครับเจ้านาย
Creeper. Call me Steve.
คิปเปอร์ ฉันชื่อสตีฟ โอเคครับ
Okay, good night, Master Steve.
เจ้านายสตีฟ
Uh,
ลาตรี สวัสดิ์
close enough.
ครีปเปอร์เงียบๆหน่อย
Creeper, keep it down!
I didn't say anything.
อะไรครับเจ้านาย ผมไม่ได้พูดอะไรเลยผมแค่มองดินสวยๆพวกนี้
I've just been admiring this beautifully fertilized soil. It's gorgeous.
มันสวยจริงๆครับ
Must have come from outside.
งั้นก็ข้างนอกสินะ
What
เออ
is that?
โอ้
I'm not sure.
มันน่ากลัวนะเฮ้ย
What the fuck?
creeper มาได้ไง อ่าสำหรับคลิปนี้ ถ้าใครชอบกดไลค์ ชอบมากๆกด subscribe ครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อด้วยครับ บ๊ายบายครับผม